อีกก้าวหนึ่งของ Dream Catcher Studio ที่เตรียมงานกันหนักมากมานานถึง ห้า ปีกับการสร้าง Dreamcatcher Korea Entertainment ที่จะพาน้องๆไปเดบิวต์ในสถานที่จริง ที่ค่ายเพลง Rainbow Bridge World ณ ประเทศเกาหลีใต้ โดยล่าสุดจัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Trainee กับโปรเจกต์ DREAM CATCHERS TRAINING CAMP IN KOREA สองพันยี่สิบสี่ ณ Dream Catcher Studio หลังห้าง The Nine พระราม เก้า ผู้บริหารทั้งสองท่านครูนุ่น-สรีภรณ์ แสงบุญนำ และครูเน็ท-ปนัสยา กิตติกถากุล คงคุ้นกันแล้วจากหลายๆผลงานของ Dream Catcher Studio ไม่ว่าจะเป็นการสอนและเทรนนิ่งศิลปินกับโปรเจกต์ต่างๆ หรือการได้ร่วมงานกับค่ายเพลงชั้นนำของประเทศไทย โดยครูเน็ทหรือเน็ทแคนดี้มาเฟียผู้เข้าแข่งขัน แปด คนสุดท้ายรายการ The Star สิบสอง และมีประสบการณ์การทำงาน และร่วมงานกับทีมงานมืออาชีพที่ประเทศเกาหลีใต้แบบครบเครื่อง พร้อมแล้วที่จะจับมือกันสานฝันให้เด็กไทยได้เติบโต ในวงการบันเทิงระดับอินเตอร์อย่างแท้จริง
แรงบันดาลใจสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ ก็เราสองคนน่ะจริงๆแล้วคิดกันมานานมากๆค่ะว่าอยากจะจัดโปรเจกต์ที่พาน้องๆอ่ะได้ไปหาประสบการณ์จริงๆ เพราะว่าเราสองคนน่ะอย่างคุณนุ่นอย่างเงี้ยค่ะก็ทำงานเอ่อค่ายเพลงแบบเบื้องหลัง แล้วก็อยากที่จะเอาประสบการณ์ที่ตัวเองทำเบื้องหลังในการสอนศิลปินเนี่ยมาแชร์ให้กับน้องๆที่เอ่อเป็นกัลยาณมิตรผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่เรารู้จักส่วนครูเน็ตเนี่ยความตั้งใจที่เราคิดกันไว้คือก็เป็นศิลปินตัวจริงเสียงจริงเช่นเดียวกันเดี๋ยวให้ครูเน็ตเล่าใน part ของครูเน็ตค่ะ
ค่ะก็ครูเนทนะคะเคยเป็นอดีตศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปวง Candy Mafia นะคะแล้วก็เคยอยู่ในรายการ The Star สิบสอง ด้วยค่ะแล้วก็เคยมีประสบการณ์ไปถ่าย เอ็ม วี ที่ประเทศเกาหลีใต้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์แล้วก็ทีม makeup artist stylist ทั้งหมดที่ทีมเกาหลีทั้งหมดอะค่ะพอเราได้มีโอกาสเป็นคุณครูแล้วก็เป็นเจ้าของ Dreamcatcher Studio ด้วยพอเราได้มีโอกาสมี connection ที่ประเทศเกาหลีใต้อยู่แล้วเราเลยอยากจะสร้างโอกาสนี้แล้วก็ส่งต่อให้กับน้องๆ generation ใหม่ๆทุกคนให้ได้สานต่อความฝันของเด็กทุกคนแล้วก็สานต่อประสบการณ์ที่เราเคยมีด้วยกันให้สิ่งนี้มันไม่หายไปแล้วก็ยังคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆในทุกๆ generation ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการฝึกที่คุณครูเน็ตฝึกมาเนี่ยจากตอนนั้นที่ครูนุ่นได้ทราบมาจากฮีจงเซมคือฮีจงเซมเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานกับครูนุ่นที่ทำงานอยู่ที่โมโนมิวสิกสมัยก่อนซึ่งตอนนี้ก็เป็น อี ยี่สิบเก้า
อี ยี่สิบเก้า Music Identities ค่ะ
ใช่ค่ะก็เคยได้ร่วมงานกันกับฮีจงเซมเมื่อตอนนู้นแล้วก็เคยเห็นครูเน็ตเนี่ยได้ทำงานกับของทีมเกาหลีเนี่ยที่ได้รับการฝึกแล้วก็ train อย่างจริงจังมากๆก็เลยชวนครูเน็ตว่าครูเน็ตเอาประสบการณ์ที่เราอ่ะได้เคยไปเกาหลีได้เคยไปออกตามรายการต่างๆเอามาแชร์ให้เป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมกับน้องๆอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นปัจจุบันที่พวกเราได้ร่วมเปิดโรงเรียนกันในนามของ Dreamcatcher Studio ค่ะ
ค่ะ
โหรู้สึก มัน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 เป็นความรู้สึกที่เหมือนยกภูเขาออกจากอก เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราคิดโปรเจกต์เนี้ยมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ตั้งแต่เราเริ่มเปิดโรงเรียนใหม่ๆ คือพอเราเปิดโรงเรียนปุ๊บเราคิดเลยค่ะว่ากูเน็ตไป มันถึงเวลาแล้วที่เราจะ มาทำโปรเจกต์ที่ร่วมมือกับเอ่อชาคุณครูแล้วก็ทีมงานชาวเกาหลีกัน แต่พอดีช่วงนั้นติดโควิดพอดี เราก็เลยโอเคขอพักไว้ก่อน แล้วก็อุ่นเครื่องกันใหม่ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมมากที่สุดละ เราก็เลยเริ่มรันโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ได้ร่วมงานกับค่ายเกาหลีค่ะ ชื่อว่าค่าย Rainbow Bridge World ย่อมันย่อเป็น อาร์ บี ดับเบิลยู ค่ะ ก็จะเป็นค่ายของศิลปินดังหลายๆท่านที่เราคนไทยน่าจะรู้จักกันดีด้วยค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆลูกศิษย์ของเราทุกๆคนที่ได้ไปร่วมเข้าแคมป์ด้วยกันในปีนี้อืมจริงๆ
โอ้
ความพิเศษของแคมป์ในปีนี้
<laughs>
Dream Catchers Training Camp in Korea สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นครั้งแรกของ Dreamcatcher Studio ที่ร่วมงานกับค่าย Rainbow Bridge World ที่ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งความพิเศษของเรามีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Training System ที่เป็นการทำงานของค่าย อาร์ บี ดับเบิลยู ที่เป็นการเทรนศิลปินในค่ายเขาจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นการฝึกให้เด็กๆได้ใช้ชีวิตที่ต่างประเทศแบบ out of comfort zone ของตัวเอง ได้ฝึกได้รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเนี่ยจะ ถ้าเกิดเรามีความฝันอยากเป็นศิลปินแล้วอะเส้นทางนี้ที่ที่เราไปเจอกับของจริงที่ค่ายที่ประเทศเกาหลีเนี่ยเด็กๆพร้อมจะสู้และยังยังจะดำเนินความฝันนี้ต่อไปไหมก็จะได้รู้ใจตัวเองมากขึ้นด้วยบวกกับเราจะมีซิงเกิลใหม่ที่จะให้น้องๆได้เป็นเจ้าของเพลงเพลงนี้ก็เหมือนได้เป็นเดบิวต์ได้เป็นศิลปินที่เดบิวต์จริงๆภายใต้ค่าย อาร์ บี ดับเบิลยู เลยค่ะแล้วก็จะมีเป็น
คือ เอ่อความความพิเศษของเราอะค่ะที่เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะมอบความพิเศษเนี้ยให้กับน้องๆทุกคนนอกเหนือจากการฝึกคือเทรนฝึกแล้วก็ไปใช้ชีวิตเหมือนกับศิลปินที่กำลังจะเดบิวต์ พิเศษสุดๆคือน้องๆจะได้ออกซิงเกิลจริงๆได้รับการผ่านการเดบิวต์จากคุณครูมืออาชีพชาวเกาหลีที่มีประสบการณ์จริงๆแล้วก็เชื่อว่าความฝันของท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่มีความฝันเนี่ยก็คงอยากที่จะเป็นไอดอลสักหนึ่งคนแล้วก็ได้ได้มองไอดอลที่เขาประสบความสำเร็จอย่างเช่นที่เราทราบกันหลายๆท่านจากศิลปินไทยที่ไปประสบความสำเร็จที่ประเทศเกาหลีซึ่งแคมป์ของเราในครั้งนี้ค่ะเราก็จะทำให้น้องๆกลุ่มแรกของคนไทยที่ได้ไปร่วมงานกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ อาร์ บี ดับเบิลยู เนี่ยสานฝันให้น้องๆทุกคนได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วก็จะได้มีเป็นสตรีมมิ่งที่สามารถ
เป็นซิงเกิลที่มีสตรีมมิ่งในทุกๆแพลตฟอร์มค่ะ คือกลับมาในประเทศไทยเขาก็จะมีเอ่อเป็น
ซิงเกิลเป็นเพลง
ใช่ค่ะ เป็นเอ่ออัลบั้มเหมือนเป็น packaging ที่แบบกลับมาเป็นที่ระลึกให้กับตัวเองได้ด้วย แล้วก็ยังมีเพลงในออนไลน์แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มในประเทศเลยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีของเด็กๆ แล้วก็รวมถึงพวกเราด้วยก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ
คุณครูด้วย
ที่จะได้ให้น้องๆได้มีผลงานที่ยิ่งใหญ่ ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็การไป training ครั้งนี้ค่ะ จะได้มี เอ็ม วี Production มี Music Director มี เอ็ม วี Director เป็นชาวเกาหลีทั้งหมด รวมถึง Makeup Artist Hair Stylist ทุกทีมงานทุกคนเป็นชาวเกาหลีหมดเลยค่ะ ก็คิดว่าจะเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของเด็กๆ เด็กไทยกลุ่มแรกที่ได้ร่วมงานกับค่าย อาร์ บี ดับเบิลยู ค่ะ ค่ะ
แปดวัน แล้วก็ก่อนหน้าที่น้องจะไป train ที่เกาหลีเนี่ยเราก็จะมีการฝึกฝึกแรงกายแรงใจแล้วก็ทดสอบความสามารถของตัวเองที่ประเทศไทยก่อนเราก็จะมีโปรแกรมให้น้องๆเนี่ยเหมือนกับเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปลุยกับสถานการณ์จริงที่ประเทศเกาหลีค่ะ
ค่ะ ก็โปรเจกต์ Dreamcatchers ค่ะ โปรเจกต์ Dreamcatchers Training Camp in Korea สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นครั้งแรกเลยของ Dreamcatcher Studio ที่ได้ร่วมงานกับฮีจงเซมนะคะ แล้วก็ร่วมงานกับค่ายที่ประเทศเกาหลีใต้ ชื่อค่ายว่า อาร์ บี ดับเบิลยู Rainbow Bridge World นะคะ เป็นเด็กไทยกลุ่มแรก เก้า คนนะคะ ที่จะได้ไปเดบิวต์ไปทำซิงเกิลจริงๆ ไปเปิดประสบการณ์จริงๆ ที่ค่าย อาร์ บี ดับเบิลยู นะคะ ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะมี ไอ จี น้องๆทุกคนนะคะ จะคอยอัปเดตผลงานแล้วก็คอนเทนต์เรื่อยๆค่ะ ที่ ไอ จี at dreamcatcherskorea dot n n e n t นะคะ ย่อมาจาก Entertainment นะคะ แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลต่างๆนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dreamcatchersthailand dot com ค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว เราจะมีแคมป์แบบนี้ในทุกๆปี แล้วก็สิ้นปีนี้ก็น่าจะต้องมีอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตาม หรือว่าใครที่พลาดการไป train ด้วยกันในแคมป์นี้นะคะ ก็อยากให้ติดตามกัน เพราะว่ามันเป็นแคมป์ที่แบบอยากให้ทุกคนได้ไปนะคะ ค่ะ ก็รอติดตามกันได้ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนในแคมป์หน้าๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ
ฝากติดตามกันด้วยค่ะ